สวัสดีครับผม ในวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่หลังจากที่เราใช้นะครับปืนพกของเราเนี่ยในการยิงนะครับฝึกซ้อมนะครับเป้าแล้วเนี่ยจะมาถอดประกอบอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิก เนี่ยได้ขอนะครับว่าให้ช่วยทำนะครับคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการถอดทำความสะอาดนะครับ ซึ่งก็ได้จังหวะดีเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมยิงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นก็ในเบื้องต้นเนี่ยผมล้างไปรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเอาออกมานะครับล้างอีกทีหนึ่งนะเหมือนล้างจริงเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับอยู่ก็คือเป็นช่องที่ผมได้ศึกษานะครับ ก็คือ The Mac Gunner นะครับ ขออนุญาตท่านด้วยนะครับ ผมก็ได้ศึกษาจากท่านนะว่าถอดประกอบเนี่ยอย่างไรนะครับที่ถูกต้องนะโอเคครับในเบื้องต้นนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะหลังจากที่ยิงเสร็จเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยก็คือจะต้องเอาปืนเนี่ยไปล้างนะครับทันทีเลยนะครับอย่าทิ้งเอาไว้นะฮะอย่าทิ้งเอาไว้นะครับ อาจจะล้างด้วยการจ้างนะครับ ก็คือจ้างเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยให้ช่วยนะครับล้างก็ได้ สนามผู้ป่าเนี่ยเพียงแค่50 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมาก แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมล้างเองนะครับล้างเองเพราะว่า อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบกลไกต่างๆนะครับ แล้วก็ดูว่ามันชำรุดเสียหายอะไรไงบ้างนะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจับวุธปืนนะครับทุกครั้งนะครับทำการเคลียร์ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการ มีแม็กเสียบอยู่นะครับ เราอันดับแรกนะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับ นิ้วออกนอกกรงไกนะครับสำคัญนะครับ ปลดแมกกาซีนออกปลดออกมานะครับ กดปุ่มปลดแม็กนะครับออกมานะ จากนั้นครับทำการเคลียร์ลูกนะ บางทีลูกมันค้างอยู่เราไม่รู้นะครับ เราดึง หลายๆครั้งนะครับ ไม่พอนะครับ เราค้างสไลด์ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ทุกๆครั้งนะฮะตรวจสอบนะครับจนกระทั่งมั่นใจว่าปืนเราเนี่ยไม่มีลูกไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะอันนี้เราช้าๆนะครับโอเค ดูผมมั่นใจแล้วว่าไม่มีลูกแน่นอนนะครับลดสไลด์ลง นะจากนั้นนะครับตัวปืนซิกเนี่ยในการถอดประกอบนะครับ ก็คือจะต้องทำการค้างสไลด์นะครับโอเค พอยิงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการค้างสไลด์ เช็คปืนเรียบร้อยนะครับ ปืนปลอดภัย ช้าๆนะครับ ค้างสไลด์ จากนั้นนะครับตัวซิกก็ต้องทำการปลดปุ่มนะครับ ตรงนี้ลงมานะครับ หมุนลงมา ก็ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ บิดไปสุดเลยนะครับ นี่นะครับ บิดไปสุดนะสุดทางนี้นะครับ จากนั้นลดสไลด์ลงนะครับ ตอนลดสไลด์ลงเนี่ยระวังนะครับ ตัวสไลด์เนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้า เราเอามือเนี่ยจับประคองไว้หน่อยหนึ่ง ประคองไว้นะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดัน มันจะหลุดออกไปนะครับข้างหน้า โอเค เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ระวังแยกไว้นะครับ เราทำความสะอาดที่ตัวโครงปืนเนี่ยง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดนะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ วันนี้ไปช้าๆแล้วกันนะ ก็จะมีน้ำมันนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะ โซเน็ก นะผมใช้ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าใช้ซิโต้แล้วมันเหม็นนะครับ เหม็นมากนะครับ ก็ใช้โซเน็กนะ แล้วก็เป็นผ้าสะอาดนะครับ ผ้าก็คือเป็นพวกเสื้อที่ไม่ใช้แล้วนะครับ พวกนี้นะ ก็ตัดนะครับ ใช้กรรไกรเนี่ยเราตัดนะครับ มาเป็นชิ้น สักชิ้นหนึ่ง ช้าๆนะครับแบบนี้ปึ๊บตัดไป เสร็จปึ๊บนะครับ ก็ได้เป็นชิ้นผ้ามาเนี่ย ผมก็จะฉีดนะครับ น้ำมัน นะ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องชุ่มนะ เอาแค่พอ มันหมาดๆนะ พอมีน้ำมันนะครับ ชื้นๆอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยเราทำการเช็ดนะครับ อันดับแรกก็คือเช็ดที่โครงปืน เน้นในส่วนของที่เป็นโลหะนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดแปรงนะครับ ผมก็คือใช้แค่เช็ดตรงนี้ทำความสะอาดนะครับ นะ เข้าไปนะครับ ตามจุดตามซอกต่างๆนะ ที่มันเป็นโลหะ อันนี้คือในส่วนของโครงปืนนะครับ ไม่ต้องฉีดน้ำมันเข้าไปนะฮะ หลีกเลี่ยงน้ำมันนะครับ ก็คือแค่เช็ด นี่ขนาดผมล้างแล้วนะดูนะ ก็ยังมีรอยนะครับ คราบดำๆอยู่ นะ อันนี้คือเช็ดในเบื้องต้นนะครับ เช็ดในเบื้องต้น เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการยิงของพวกเรานะครับ เราไม่ได้ไปแข่งขัน อะไรแบบเยอะๆนะครับ ถ้าสมมติเรายิงไปหลายๆกล่องเนี่ยค่อยถอดนะครับ ไอ้เจ้าเฟรมเนี่ยออกมานะครับ ซึ่งการถอดก็แค่ดันนะครับ เจ้าตัวนี้ กดลงไปนะครับปึ๊บ นะครับ มันก็จะยุบตัวลงไป จากนั้นเราก็ดึงตัวนี้ออกมา ซึ่งผมเคยถอดมาแล้วนะครับ ใส่ยากนะครับ ใส่ยาก เพราะนั้นขออนุญาตนะครับ ไม่ถอดแล้วกันนะฮะ เพราะว่าใส่ค่อนข้างยากมากนะครับ ดึงตัวนี้กรึบออกมานะครับ แล้วก็ยกเฟรมนี้ขึ้นมา แล้วก็เช็ด แต่เรายิงปกติก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง อันนี้ผมใส่กลับเข้าไปก่อน นะ แค่นี้พอนะครับ เช็ดเลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ในตัวของเฟรมปืนนะครับ โอเค นี่ก็วางแยกไว้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ ต่อไปนะครับ ตัวสไลด์ ก็มีสปริง recoil นะครับ ก็ถอดออกมานะแยกไว้นะครับ มีตัวลำกล้องกับตัวสไลด์นะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ผมแนะนำก็คือเป็นตัวของ ลำกล้องปืนนะครับ ไอ้เจ้าลำกล้องปืนเนี่ยจะเป็นส่วนที่สกปรกมากนะครับ มากๆ ตรงนี้เราลองดู นะฮะ ผมล้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ขนาดล้างแล้วมันก็ยังพอจะมีคราบนะครับ ที่ไม่สะอาดอยู่ นะพอเห็นไหมฮะ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นะ เพราะนั้นผมจะทำการทะลวงนะครับ อีกทีหนึ่งโดยการที่ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยทำการฉีดน้ำมันนะครับ น้อยๆนะครับ ไม่ต้องเยอะนะ พอแล้ว ฟืดนะครับแค่นี้ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ตัวสปริงนะครับ recoil ก็นิดนึง ประมาณนี้นะครับตัวสไลด์นะครับก็ฉีดนะครับตามรางนะพวกนี้ฮะ ฉีดแช่ไว้ก่อนนะครับฉีดแช่ไว้นะครับหลีกเลี่ยงก็คืออย่านะครับอันนี้ เป็นการหลีกเลี่ยงคืออย่าฉีดน้ำมันเข้าไปในช่องนี้นะครับเป็นช่องของเข็มแทงชนวนนะครับซึ่งตัวน้ำมันเนี่ยมันจะมีความหนืดซึ่งถ้ามันไปผสมกับตัวพวกฝุ่น ละอองนะครับต่างๆเนี่ยซึ่งมันมีสิทธิ์ที่จะผสมได้นะครับมันจะทำให้กลไกเนี่ยอาจจะมีความ ไม่ smooth หรือขัดข้องได้นะครับ จริงๆมันเกิดขึ้นได้ยากแต่เขาแนะนำว่าหลีกเลี่ยงนะครับเนื่องจากเหตุผลไอ้พวกนี้แหละนะครับเพราะนั้นก็หลีกเลี่ยงการฉีดตรงนี้นะครับไม่ฉีดฉีดเฉพาะแค่ข้างนอกพอนะครับก็ทิ้งเอาไว้นะครับ สักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ไปทำอย่างอื่นก่อนได้นะหรือถ้าใจร้อนก็จัดเลยนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือเป็นชุดนี่นะครับชุดทำความสะอาด นะเจ้าตัวนี้ ก็แกะมานะครับมันจะมีตัวต่อนะครับก็จะมีหลายแบบนะฮะ จะมีเป็นตัว เหมือนกับเป็นพลาสติกนะครับไนลอนนะตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวทองแดงนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวคล้ายๆกับเป็นลวดแข็งๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า ยิงเยอะนะครับก็ใช้ความแข็งของทองแดงเนี่ยใส่เข้าไปเลย นะใส่เข้าไปเลยครับแต่พอดีว่าลำกล้องเนี่ยผมทำความสะอาดไปแล้วครับเดี๋ยวผมใช้แค่ตัวพลาสติกนะครับตัวนี้ นะอีกสักทีหนึ่ง ก็ต่อเข้าไปนะครับจากนั้นก็ทะลวงนะครับจากตูด ขอโทษนะฮะ <laughs> จากทางด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับปึ้งเข้าไป ทะลวงเป็นข้างทางเดียวพอนะครับแล้วก็ดึงกลับ หลีกเลี่ยงนะครับที่ว่าจะทะลวงไปแล้วค้างอยู่นะครับแล้วถูๆนะฮะผมแนะนำว่าเอาเป็นทางเดียวเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ดึงไปฮะ ลากไปลากมานะครับ จนกระทั่งเราคิดว่าโอเคมันพอสมควรแล้วนะครับมั่นใจแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะมันจะมีชุดตัวนี้ผมใช้ของตัว น่าจะเป็นของ BB กันนะครับตัวนี้นะมันจะมีตัวสำหรับใส่ผ้านะครับทำความสะอาด ผมก็จะตัดผ้านะครับอีกชิ้นหนึ่ง ไปช้าๆนะครับ ตัดผ้ามาสัก หน่อยนึงนะครับประมาณนี้ ก็ชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไป นะในตัวนี้ครับ นี่ มันจะมีช่องให้ใส่นะครับ จากนั้นผมก็จะฉีดน้ำมันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเข้าไป ตัวนี้ น้ำมันไม่เยอะนะครับไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องชุ่มนะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นวิธีที่ผมทำเองนะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกตามขั้นตอนของการล้างปืนจริงๆนะแต่ก็เอาในเบื้องต้นนะครับที่ผมได้ทำอยู่นะจากนั้นก็ทะลวงเข้าไปครับ นี่ เข้าเข้าออกออกนะครับก็หมุนหมุนบ้างนะครับยัดเข้าไป นะ โอเคนะครับประมาณนี้ ไอ้ผ้าเนี่ยเราถูไปถูมาได้นะครับเพราะว่ามีความนิ่มนะไอ้เจ้าดอกนะครับพวกที่เป็นโลหะตัวเนี้ย มันก็จะไปขูดซึ่งมันก็ดีกับการเอาตัวตะกั่วออกนะครับแต่ความรู้สึกผมเนี่ยรู้สึกว่าผม สงสารลำกล้องปืนนะฮะ <laughs> เอาทางเดียวดีกว่านะเวลาใช้ตัวพวกแส้พวกเนี้ย ก็วิ่งไปทางเดียวพอนะครับดึงเข้าดึงออกนะฮะแต่ถ้าผ้าไม่เป็นไรนะครับดึงเข้าดึงออกได้นะเพราะมันนิ่มอยู่แล้ว ประมาณนี้ ก็ดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่ค่อยดำแล้วนะครับเพราะว่าผมล้างไปแล้วนะก็นิดหน่อยนะครับมีคราบนิดหน่อย โอเค ในส่วนของลำกล้องนะครับเช็คดูซิเป็นไงบ้างนะครับ เอาผ้าขาวๆนะครับมาส่องดู โอเคนะครับก็ใส่กริปเป็นอันใช้ได้นะครับ ใส่แล้วนะครับจากนั้นนะครับใช้ผ้าอีกขอโทษนะโดนกล้องใช้ผ้าอีกนะครับผืนหนึ่งนะครับชิ้นเล็กๆนะฮะ จากนั้นก็ฉีดน้ำมัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเสื้อผ้าตรงนี้จะมีความสำคัญนะครับเราก็ไปหาเสื้อที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย มาไว้นะครับสักตัว2ตัวนะครับสีขาว จากนั้นเนี่ยทำการฉีดน้ำมันนะครับ เล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะครับเล็กน้อยพอแล้วก็เช็ดนะครับทางด้านนอกของลำกล้อง ด้านในเรียบร้อยนะครับด้านนอกก็เช็ดนะครับ ทำความสะอาด นะชโลมไว้นะครับชื้นๆพอชื้นน้ำมันพอนะฮะ จากนั้นก็ย้อนกลับไปที่ตัวอันนี้ก่อนก็ได้ฮะ ตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีเป็นแปรงสีฟันนะครับขัด แต่เราก็ไม่ได้ยิงเยอะก็ไม่จำเป็นนะครับผมก็แค่ ลูบๆถูๆไปนะครับก็เพียงพอแล้วนะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย แต่จะให้ถูกจริงๆก็คือใช้แปรงสีฟันนะครับ เหมือนกับแปรงฟันเลยอะตืดๆๆนะครับเอาไว้ ผมไม่มีที่เป่านะครับเป่าลมจึงไม่นิยมฉีดให้มันท่วมนะครับเพราะว่ามันจะไปขังอยู่ เอาพอชื้นๆนะครับมันมาพอสองส่วนนี้เสร็จนะครับแยกไว้ จากนั้นส่วนของตัวสไลด์ปืนนะครับก็ใช้ผ้านะครับ ที่มันไม่ค่อยสกปรกมากนะครับตัวนี้ ถูเลยฮะเช็ดเลย นะดูนะ นี่ผมล้างไปรอบหนึ่งนะฮะ มันเกิดจากออกไซด์ของอากาศนะครับทำปฏิกิริยานะกับตัว โลหะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับทำตามหลักเคมีทั่วๆไปนะฮะ ก็คือเป็นความชื้นในอากาศนี่แหละนะครับทำปฏิกิริยากับตัวโลหะทุกชนิดนะครับจะเกิดเป็นสนิม แต่ว่าในการทำผิวปืนเนี่ยเขาจะมีกระบวนการเทคนิคพิเศษนะครับก็คือการรมดำ นะด้วยเทคนิคพิเศษซึ่งก็จะไม่เป็นสนิม แต่เราไม่ควรจะประมาทนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไป ส่วนที่จะหนักที่สุดก็คือหน้าสไลด์นะครับหน้าตรงนี้เข็มแทงชนวนตรงนี้มันจะดำมากนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะ ผ้าสีขาวๆนะครับตรงนี้ แต่ลองดูว่ามันจะดำไหม นี่ฮะ ก็จะมีเป็นคราบนะครับ ยังก็ต้องมีฮะมันก็ต้องมีอีกถึงจะสะอาดขนาดไหนมันก็จะมีนะครับคราบพวกนี้ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ปืนที่ไม่ได้ยิงนานๆเนี่ยเราควรนะครับสัก อย่างน้อยๆเลยนะฮะเดือนหนึ่งอ่ะสักครั้งหนึ่งครับออกมาเช็ด นะออกมาทำความสะอาดบ้างนะครับ ถ้าเก็บเข้าตู้เลยเฉยๆเนี่ย ระมัดระวังนะครับเรื่องของสนิม นะ คนมีปืนนะครับคนรักปืนเนี่ยก็ดูแลปืนนะครับปืนก็จะดูแลเรานะฮะ โอเค ก็เช็ดนะครับเช็ดไปพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้เป็นผ้าทีนี้เป็นผ้าสะอาดแหละ ผมตัดชิ้นใหม่นะครับ ออกมาเลยนะฮะ ปุ๊บผ้านี้ก็เป็นผ้าที่สะอาดนะครับก็เช็ด เช็ดไปนะครับมันจะมีพวกน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ตามปืนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปฉีดอีกทีนะมันก็จะเป็นผ้าที่ชื้นน้ำมันนะครับอยู่แล้ว ทำความสะอาดนะครับให้พอแห้งๆนะอย่าให้มีน้ำมันเยิ้มนะครับหลีกเลี่ยงการมีน้ำมันเยิ้มๆนะแห้งๆไว้นะครับ เช็ดให้สะอาดเลย ส่วนของสไลด์ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะจากนั้นการประกอบกลับนะครับ ผมหลีกเลี่ยงการใช้ผิวหนังเราสัมผัสนะครับผมจะใช้ผ้านะครับจับลำกล้องนะฮะ ขึ้นมานะครับเช็ดอีกทีหนึ่ง นะเช็ดทีหนึ่งฮะแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ย จะดู เกะกะนิดนึงฮะใช้ผ้าเนี่ยจับนะครับ เข้าไปในนี้ ประกอบคืนเข้าไปนะครับ ขออนุญาตฮะ ช้าๆนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบร้อน ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บพยายามอย่าให้มีเป็นรอยนิ้วมือเรานะครับ เช็ดพยายามเช็ดไป อย่าไปสัมผัสเพราะมันอยู่ข้างในแล้วนะ โอเคนะครับจากนั้นตัวสปริง guide rod นะครับก็ใส่ตามเข้าไป โอเคนะครับใส่เข้าไปนะอย่าลืมนะครับบางรุ่นเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมๆนะครับด้านข้างก็อยู่ด้านข้างนะครับตัวมนอยู่ข้างบนนะไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับระวังด้วย จากนั้นก็หยิบนะครับเจ้าตัวโครงปืนนะผมเช็ดทีหนึ่ง ไม่ต้องฉีดน้ำมันนะครับอันนี้ใช้การเช็ดหมาดอย่างเดียวนะครับ หยิบเข้ามานะครับจากนั้นก็ ใส่ตามขั้นตอนนะครับนิ้วออกนอกโครงไกเสมอนะครับจับถืออาวุธปืนนะฮะ ตามรางนะครับให้ตรงนะ ใส่ไปตรงครับช้าๆนะ ขยับนิดนึงพอมันเข้าที่นะครับจากนั้นก็ดึงสไลด์ไปข้างหลัง ปึ๊บค้างสไลด์ไว้นะครับแบบนี้แล้วทำการหมุนปุ่มนี้กลับมาปึ๊บเป็นอันเสร็จนะครับเรียบร้อย ขั้นตอนนะครับ แมกกาซีนนะลืมนะอันนี้วางก่อนนะครับแมกกาซีนเนี่ย ถ้ามีกระสุนอยู่นะครับเราก็ปลดออกจีไม่ควรมีนะ แยกออกไปเลยนะครับ ก็ทำการเช็ดนะครับด้วยผ้าชื้นน้ำมันนะครับเหมือนกัน ตัวที่เป็นโลหะนะครับ ไอ้พวกนี้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเนี่ยมือนะครับ โดยตรงเนี่ยถ้าจับไปเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับเห็นไหมฮะ มันจะเป็นคราบน้ำมันนะครับของนิ้วมือเรานะครับ เราพยายาม ถ้าเราจะเก็บนานๆเนี่ยเราก็จับนะครับที่ส่วนของพลาสติกนะแล้วก็ทำการ เช็ดถูนะครับ ส่วนที่เป็นโลหะ นะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับเราก็เช็ดให้มัน พอสะอาดนะครับ พอได้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอัน จบนะแล้วก็ใส่แม็กเข้าไปเหมือนเดิม ก่อนจะเก็บนะครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดน้ำมันนะครับ เช็ด นะที่ผิวปืนอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนสมาชิกที่แนะนำให้ผมทำการ อะไรนะ วิธีการถอดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าผม เมื่อคราวที่ผม ถอดแข่งกับปืนก๊อกเนี่ยยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็ดก็มาเช็ดครั้งนี้เลยนะโอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เก็บเข้าไปในซองปืนนะครับ ปกติซองปืน ไม่ควรนะผมว่าหลีกเลี่ยงนะครับ เป็นซองผ้า ซองหนังเนี่ยไม่ควรเก็บไว้นะครับนานๆ แต่ถ้าเป็นซองแข็งนะครับพอลิเมอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยอันนี้โอเคนะ ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม